พลังาศาสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่่เพื่อกันและกันหรือเพื่อล่งใบนี้พลังงานศาสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อล่งใบนี้พลังงานศาสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรา รักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่เพื่อกันและกันหรือเพื่อลองไปนี้พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่รเพื่อกันและกันหรือเพื่อลองไปนี้พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่รเพื่อกันและกันหรือเพื่อลองไปนี้ พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาิ่มจากใจของเรารักแท like ้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่เพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องใบนี้พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาิ่มจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่เพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องใบนี้พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาิ่จากใจของเรา รักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ใ่เพืกันและกันหรือพ่ลองไบนี้พลังงานศาสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ใ่เพืกันและกันหรือพ่ลองไบนี้พลังงานศาสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ใ่เพะกันและกันหรือพ่ลองไบนี้ พลังาสตราคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาิ่มจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่อ่เพื่อกันและกันหรือเพื่อลองใบนี้พลังงานสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาิ่มจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่อ่เพื่อกันและกันหรือเพื่อลองใบนี้พลังงานสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาิ่จากใจของเรา รักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องใบนี้พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเริจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องใบนี้พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเริจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องใบนี้ คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อลอใบนี้พลังงานสตราดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อลอใบนี้พลังงานสตราดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรา รักแท้ที่ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องไปนี้พลังงานาสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาิ่มจากใจของเรารักแท้ที่ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องไปนี้พลังงานาสะอาดคืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องมาิ่มจากใจของเรารักแท้ที่ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ว่าเพืพ่อกันและกันหรือเพื่อล่องไปนี้ พลังงานสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ใ่เพื่อกันและกันหรือเพื่อลองใบนี่พลังงานศาสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ใ่เพื่อกันและกันหรือเพื่อล่องใบนี่พลังงานศาสตร์คืออนาคตของโลกแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาจากใจของเรา รักแท้ด,ดีคือรักที่สาม,มัคคีร่วมกันไม่อเพื่อกันและกันหรือเพื่อลองใบนี้พลังงานสะอาดคืออนาคตของโลกแต่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเาิ่มจากใจของเรารักแท้ดีคือรักที่สามัคคีร่วมกันไม่ไ่เพื่อกันและกันหรือเพื่อลองใบนี้